มาถึงก็นั่งกอดเขา
ทำไมกูมันศูนย์ทับสามสองวะพวกมึงเท่าไหร่
ศูนย์ทับสามสองเหมือนกัน
จริง
ตาม
ก็มันเริ่มใหม่อ่ะ
จริงจริงจริง
อืมไม่น่า
ร่วมด้วยช่วยกันโทร
<laughs>
ไม่เจอสักทีผมอยากเจอสักทีอยากรู้มันจะเป็น
เธออยากเจอคนจริงใจ
อยากเจอคนจริงใจ
มีไหมแถวนี้ อ้าว
เราเจอซ้ำใช่ไหมอันที่มันมีเงาโผล่กูไม่ได้มอง
เออ ไม่มันไฟดับ
มันมันคนละตัว
อ้าว
อยากโดนเหมือนกันนะไม่รู้ว่าถ้าโดนแล้วอาชีพมันจะขึ้นมา
กูกลัว
กูก็อยากลองโดนแต่กูกลัวต้องรอสองสถานีกูค่อยเกิด
<laughs> แล้วเมื่อกี้กูต้องแท็กอะไรอ่ะ
เป็น
แท็กกับตัวที่มันวิ่งมา
เย้ย อุ๊นี่ไง
แล้วใครวะใครใครเป็นผู้โชคดี
ใครเออ
คนเดียว
ดีคนเดิม
คนเดิม
แล้วได้ achievement ปะ
นี่เป็นอะไรอ่ะ
มี achievement ปะ
<laughs> กูเดินตามมันติดติดแท้ๆเลย
ยืนไว้อะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs>
อ้าวก้าวโดดลงไปแล้วชิบหายแล้วเหลือสองสองคน
ก้าวอยากได้ achievement ก้าวบอกว่าก้าวอยากได้ achievement
ไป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 เร็ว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 
เราไม่ต้องแท็กอ่ะ
แตกไปแล้ว
โอเค เกิดแล้วเพื่อน เกิดยังวะ เอ้ยหวัดดีทำอะไรกันวะ
สวัสดีครับพี่ยิน
ครับ ไปหา achievement
ทำไมแป้งเป็นกูอีกแล้ววะ
<laughs>
แล้วเดินเงียบ
มันมีอะไรอ่ะ
ทุกคนเดินเงียบ
มันคืออะไรไม่รู้แต่มันตามหลังมา
ไรเอาวะ
เออ
เออ
แล้วมันมันจะฆ่าเรายังไงวะ
ลองโดนไหม เกี่ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออดีการยิ้มใดๆก็สดใสเมื่อมืด
ว่าอาจจะถึงเวลาที่เราต้องออกแล้ว
อืม แต่ถ้าเกิดมึงไม่อยากออกมึงก็เดินเข้าไม่แต่ถ้าเกิดมึงออกมันจะไม่ไม่ทับสามสองนะเว้ย มันจะจบ
แต่ยังไงเกมมันก็ต้องจบเลย
เอาแต่เราจะเก็บ anomaly ไหมเนี่ย
ก็ถ้ามันไม่มี anomaly แล้วมึงไม่ออกมึงก็ตาย
อืม
ทั้งหมดแล้วก็เริ่มด่านหนึ่ง
อ๋อเออว่ะ เออว่ะว่ะ แต่อันนี้ผิดนะอันนี้เหมือนจะผิด
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะ
อันนี้เหมือนจะผิด
กล้าม ตายยังไงวะ
ไอ้ไอ้น่ะมันเป็นมันมันเป็นวอยแมน
โดนบอยแมน
หกโฟร์ส
แล้วเมื่อกี้มันอะไร
เหมือนมึงถอยอะ
อ๋อ เงากราฟิกแหละมัน มันคือไหนหาย
It was at this moment he knew. He fucked up.
อุ้ย
เออะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ
มึงก็ขี้สงสัย
มึงก็ลองเดินไปดูเดี๋ยวก็ตายไง
แล้วฟิวอ่ะ
เออฟิว เพราะฟิวมันอยู่ใกล้ฟิวมันอยู่ใกล้มันเลยโดนก่อน
อ้าว ฟิลมันไปไหนอะ
ไม่มันโดนแยกโลกเปล่า ฟิว
มันน่าจะ
แยกโลกมันก็ยังกลับมาได้
ไม่น่าจะอยู่ใกล้มันก็เลยโดนก่อน
อ้าว
ก็เลยตายเออ
โดนว่ะฟิวโดนว่ะ อะไรอ่ะ
นี่มันมีเสียง อุ้ยเอาแค่ เฮ้ย มึงเลิกแยกพวกกูสักทีได้ไหม ถือว่าขอร้องกัน ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย
ยินเสียงแผ่วเบาสักเท่าไหร่ อยู่ยังไงวะเฮ้ยไงมาแล้วโดนอะไรอ่ะ
มึงมึงเห็นอะไรกันอะเจอ stalker มึงเห็นอะไรกันอะทำไมกูไม่เห็น
กูได้ยินเสียงมันหายใจ
เออ
กูก็ mark แล้วกูก็เดินออกมาเลยมึงเดินไปกันแล้วไฟก็ดับ
เดินไปดูว่ามึง mark อะไรกันเหี้ยอะไรกูก็รู้ภาพ
นี่
นี่อะไรอีกเนี่ย
อันนี้ต้อง mark ป่ะ
มันเป็นป้าย
อะไร
mark แล้ว
mark หลอดไฟได้ไหม
ยังไม่เห็นป้ายเลยอยากเห็นป้าย
มาร์กอะไรอ่ะ
มันเป็นรูปผู้หญิงดำหน้ามืดๆอ่ะ
ป้ายอะไร ตืดตืดตืด
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจปากไอ้สัตว์
<laughs> อุ๊ยโอเค
เอาไง เฮ้ย โอ้โหกำลังจะไปล้วงเลย
<laughs>
เคยฝันเคยปาก เนอได้แน่นุเจ
เจอแล้วเจอแล้วฮัลโหลอยู่นี่เจอแล้ว
อ๋อ
ไม่ไอ้เหี้ยใครแท็กคนแรกไม่ไม่เรียกเลย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอ๋อ โดนแฮกเกอร์
ก็เห็นมึงเดินมามึงก็ต้องเห็นอยู่แล้ว
ไอ้นี่เหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยทำตัวเป็นคนไม่ตอบแชทไปได้
เมทริก นีออน
เออ
เสียงขี้
ไม่เห็นได้ยินเลยวะ
แต่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคลื่นคลื่น
อืม อืม ใครมันยังไม่ออกวะ อุ้ยเหี้ยพอตกใจ
อะไรวะตัวอะไร
ไม่มีอะไร
บอลลูนบอย
ไม่เคย
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่เห็น
เจอเลย รู้อีกทีก็มืดแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดูเสาต้นนี้ดิ
อ้าว
อุ้ย
ต่อมาก
มันเป็นทุกต้นไหมอะ
เชี่ย
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เป็นเหี้ยๆแล้ว
นั่นไง
เอาเป็นหมดอ่ะ
มันเป็นเฉพาะสถานีนี้ไง
อ๋อ
ต้นต้น
ต้นต้นเสาเป็นอะไรอะรู้แหละว่ามันผิดปกติ
แต่รอบที่แล้วที่ยีนออกมันชนะเลย
เนี่ย มามามา
จบเลย
โอ้ยเฮีย
มันก็ชนะแหละ
ออกออกไปออกไปดูเลยออกไปดูเลย
เฮ้ย
อันแต่อันนี้ไม่โดนนะอันนี้
อืม
ไม่โดนเนาะโอเค ไม่น่าจะโดนอะไรกูดูจากทรงแล้ว ไม่โดนก็บอกกูด้วยนะ
มันมึงไม่ฟังกูเลยกูกูกูบอกแล้วว่ามันโดนไอ้เหี้ยไปวิ่งออกไปแล้วแล้วไม่ก็มืด
<laughs>
<laughs>
ใครใครเป็นคนเป็น trigger
กูได้ achievement ด้วยแม่งบอกว่ากล้า achievement กล้าหรือตาบอด แล้วก็คำอธิบายคือ อันนี้ตั้งใจหรือเปล่า
นั่นแหละที่กูได้ตอนที่กูวิ่งไปดูไอ้เหี้ย
กูได้ยังวะ
กูว่ามันแปลกๆเว้ย
อะไรแต่ มีเสียงกรีดได้ยินเสียงกรีดปะ
เสียงบัวนี่ไง
อะไรแปลก
มึงดูบัวมันไม่แปลกเหรอ
ก็เลยว่า
อ๋อ แล้วอะไรกรีดอยู่ข้างบนไปดูได้ไหม
ก็เสียงบัวไง มึงเห็นแฮมเบอร์เกอร์ปะ นั่นแหละเนื้อวัว
เห็น
ปกติ เราจะไปไหน
กูออก
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
หึ
เอ้ย
เอ้าจะออกหรือเปล่า
เนี่ย มันก็จบเกมอะ เอวีวันวันว่ะ